อ่ะลองเอามือจับที่กุญแจนะกุญแจตัวสีดำนะอ่ะแล้วเสียบเข้าไปที่ช่องเสียบลูกกุญแจนะ เสียบเข้าไปก่อนอ่ะพอเสียบเสร็จปุ๊บอ่ะ ลองหมุนอ่ะผลักกุญแจนะครับผลักไปครับผลักไปได้ไหมไม่ได้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งล็อกตำแหน่งที่เราเสียบกุญแจไปตอนแรกคือตำแหน่งล็อกโอเคนะอ่ะทำยังไงดีครับจะต้องปลดล็อกพวงมาลัยนะครับรถของครูเนี่ย การล็อกพวงมาลัยจะเป็นการล็อกด้านซ้ายแต่บางรุ่นอาจจะเป็นการล็อกด้านขวานะสังเกตสังเกตที่หน้าพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถูกถูกล็อกไปแล้วโอเคนะอ่ะวิธีการนะมือขวาจับลูกกุญแจไว้ มือซ้ายนะโยกพวงมาลัยลงมาปุ๊บแล้วมือขวาก็บิดจากเดิมตำแหน่งล็อกบิดไปเบาๆเป็น เอ ซี ซี บิดครับปุ๊บ บิดไปเลยนะอ่ะกึกนี่เห็นไหมหลุดแล้ว เห็นไหมนี่คือ ตำแหน่งล็อกถูกปลดมาแล้ว ลูกกุญแจตัวนี้ผลักไปอยู่ที่ตำแหน่ง อี ซี ซี แล้วเห็นไหม เอ ซี ซี นะรถบางรุ่นนะครับก็จะ แค่นาฬิกาติดนะครับบางรุ่นก็ วิทยุติด นะครับเพราะแบตเตอรี่จ่ายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่อยู่ในรถแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ อ่ะตอนนี้ แอร์เนี่ยไม่ทำงานนะครับ กระจกขึ้นลงก็ไม่ได้อ่ะต้องผลักไปผลักกุญแจไปอีกตำแหน่งนึงคือตำแหน่ง on อ่ะผลักผลักอีกตำแหน่ง on เห็นไหมพอผลักมาที่ตำแหน่ง on ปุ๊บเนี่ยไฟหน้าปัดติดแหละ หมายความว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับถูกนะครับจ่ายไฟขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดแอร์ตอนนี้ เห็นไหมได้ยินเสียงใช่ไหมอ่าเปิดได้นะกระจกก็ขึ้นลงได้ เนี่ยกระจกก็ขึ้นลงได้เห็นไหม โอเคแต่แอร์เนี่ยไม่แนะนำให้เปิดไว้ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถเพราะแอร์จะกินไฟมากนะครับถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถแล้วไปเปิดแอร์ไว้นะ อาจจะทำให้แบตหมดก็ได้นะครับโอเคนี่คือตำแหน่งที่เราผลักสวิตช์กุญแจมาที่ตำแหน่ง on นะอ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทรถนะครับเอามือมือขวาจับที่ลูกกุญแจนะบิดไปข้างหน้าคือบิดไปตามเข็มนาฬิกาพอบิดปุ๊บนับค้างไว้สองวินะบิดก่อนแล้วนับหนึ่ง สองแล้วปล่อยมืออ่าบิดครับพอปล่อยมือเลยนะติดแหละ เห็นไหมเรารู้ได้ไงว่าเครื่องยนต์ติด
เสียง
เสียงของเครื่องยนต์ดัง นะครับเสียงของเครื่องยนต์ดังนะและอะไรอีกครับ แล้วก็ ไฟ เข็มเข็มอ่าเข็มก็จะขึ้นนะครับเข็มนี่คือเข็มรอบของเครื่องยนต์นะก็จะขึ้นนะแล้วก็ไฟที่หน้าปัดเนี่ยนะครับ ที่แผงหน้าปัดนะก็จะหายไปเกือบจะหมดเกือบจะหมดยกเว้นตอนนี้คือ นี่เข็มขัดเข็มขัดเราไม่ได้รัดใช่ไหมอ่ะแล้วเข็มขัดก่อนอ่ะลองรัดเข็มขัดดู ถ้าเข็มขัดเสียบไปปุ๊บล็อกอ่านี่ก็จะหายไปแล้วเห็นไหมหายไปหมดเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวตอนนี้ครูขอเปิดแอร์ก่อนนะจะได้ไม่ร้อน อ่านี่คือแอร์นะโอเคสตาร์ทรถแล้วถึงจะเปิดแอร์ได้นะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะบังเอิญ ก่อนหน้านั้นตอนที่ที่เราดับเครื่องยนต์นะครับแล้วแอร์ไม่ได้ปิด วิทยุไม่ได้ปิดนะครับ แต่พอเราผลักสวิตช์ตอนที่ก่อนที่เราจะสตาร์ทนะผลักสวิตช์มาที่ตำแหน่ง on แอร์เปิดอยู่ วิทยุเปิดอยู่ต้องปิดก่อนนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเราไปสตาร์ทรถขณะที่แอร์เปิดอยู่ วิทยุเปิดอยู่นะครับ การสตาร์ทรถเนี่ยอาจจะติดยากขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยต้องถูกแบ่งมาที่แอร์ถูกแบ่งมาที่วิทยุนะครับ จะทำให้ไฟเนี่ยที่จ่ายมาที่มอเตอร์ของการสตาร์ทเนี่ยน้อยลงอาจจะสตาร์ทติดยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าแอร์เปิดอยู่หรือวิทยุเปิดอยู่เราไปสตาร์ทรถตอนนั้นอ่ะอาจจะทำให้ระบบของแอร์กับระบบไฟของวิทยุเนี่ยเสียหายได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะนั้นสรุปคือก่อนสตาร์ทอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะ จะต้องอยู่ในสภาวะ off หมดเลยนะครับโอเคนะสตาร์ทรถเครื่องยนต์ติดยังติดแล้วนะครับ นี่คือการสตาร์ทรถนะโอเคเอาคราวนี้เท้าขวานะครับ วางไว้ที่แป้นเบรกก่อนอ่านี่คือแป้นเบรกนะ คือเกียร์ออโต้เนี่ยจะมีอยู่สองแป้นนะครับ แป้นเบรกนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายเป็นแป้นใหญ่ๆหน่อย แป้นคันเร่งจะอยู่ทางด้านขวาแป้นเล็กๆนิดนึงนะครับ ส่วนเท้าซ้ายนะ เราจะไม่ใช้ เพราะว่าการขับรถเกียร์ออโต้ใช้แต่เท้าขวาอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะถ้าน้องหนิงนะ วางเท้าไปที่แป้นเบรกแล้วดูเหมือนกับว่าเอ๊ะเบาะเนี่ยไกลตัวเราไปหน่อยนึงขาเราค่อนข้างเหยียดไปนิดนึงอ่ะจับคานเหล็กข้างใต้เบาะเนี่ยยกขึ้นมานะ อันนี้คือปรับอ่าเบาะนะให้เลื่อนไปข้างหน้านิดนึงโอเคอ่ะลองดูครับอ่าวางไว้ที่ตำแหน่งเท้าขวานะ วางไว้ที่ตำแหน่งของแป้นเบรกนะ ให้ขอบรองเท้าด้านบนนะ ขอบรองเท้าด้านบนอยู่ตรงขอบแป้นนะครับ และการจะนำเท้าขวาไปกดที่แป้นคันเร่งนะ ให้ตวัดปลายเท้านะครับอ่าถูกต้องครับเอาวางตำแหน่งเท้าขวาใหม่ลองดูครับไม่เป็นไรวางตำแหน่งเท้าขวาใหม่โอเคอ่าเท้าขวานะอ่าถูกต้องครับในต้องตวัดอย่างนี้อ่าในตวัดไปที่เบรกถูกตวัดไปที่คันเร่ง ให้ใช้การตวัดนะครับ จะไม่แนะนำให้การยกทั้งเท้าไปอ่ะลองลองเท้าขวามาวางไว้ที่เบรกสิครับเอาลองยกทั้งเท้าไปที่คันเร่งยกยกทั้งเท้าเลยยกยกทั้งเท้าอ่านะยกทั้งเท้าไปที่คันเร่ง ยกทั้งเท้าไปที่เบรกไม่ยกทั้งเท้าเอาใหม่ครับยกทั้งเท้าไปที่คันเร่ง ถูกต้องยกทั้งเท้ามาที่เบรกแบบนี้จะไม่แนะนำให้ทำเหตุผลที่หนึ่งเพราะว่าการที่ยกทั้งเท้าไปที่คันเร่งกับการยกทั้งเท้ามาที่เบรกเนี่ยการควบคุมน้ำหนักจะยาก โดยเฉพาะมือใหม่นะ การควบคุมน้ำหนักจะยากสองก็คือจะทำให้เราเมื่อยได้ง่ายมาเพราะเราต้องยกทั้งเท้าอ่ะไปทั้งเร่งไปทั้งเบรกไปทั้งเร่งไปทั้งเบรกทั้งวันนี่เมื่อยไหมเมื่อยนะครับ และสามก็คือการที่เราตวัดไหนลองตวัดไปอ่าเนี่ยการที่เราตวัดข้อเท้านะไปที่คันเร่งตวัดกลับมาที่เบรก เป็นขั้นตอนหนึ่ง ของการทดสอบสมรรถนะของร่างกาย จะอยู่ในส่วนของปฏิกิริยาการตัดสินใจด้วยนะครับใครที่จะไปสอบใบอนุญาตขับขี่นะจะต้องผ่านการทดสอบตรงจุดนี้ด้วยเพราะฉะนั้น ในตัวอย่างนะครับที่เวลาไปสอบใบขับขี่ที่ขนส่งนะจะให้เราดูวิดีโอ นะครับก่อนที่เราจะทำการทดสอบสายตาในขั้นตอนของวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นการลักษณะทำแบบนี้ นะครับให้ตวัดไปที่คันเร่งเรารู้ไหมตวัดอ่าเร่งเบรก โอเคนะอ่าตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะเดี๋ยวครูจะให้หนูเนี่ยตวัดไปที่ แป้นคันเร่งซิ อ่าแล้วลองกดคันเร่งเบาๆนะให้เข็มนี่เข็มรอบของเครื่องยนต์ค่อยๆขึ้นอ่าลองดูครับ อ่าขึ้นมาอ่าลองกดไปเรื่อยๆอีกนิดนึง อ่าเท้าว่ามาที่เบรกอ่าเนี่ยนี่คือฝึกการใช้คันเร่งก่อนอ่าไหนคันเร่งลองค่อยๆกดคันเร่งเบาๆนะค่อยๆกด อ่าโอเคกดมาที่เบรกโอเคแต่ถ้าระหว่างที่เราตวัดไปตวัดมานะเท้าขวานะจะจะค่อนข้างจะเปลี่ยนตำแหน่งและเท้าขวานะปลายเท้าขึ้นไปเยอะนะให้ปลายเท้าเลื่อนลงมานิดนึง อ่าถ้าทัดปลายเท้าเราขึ้นไปเยอะนั่นหมายความว่าข้อเท้าเนี่ยถูกกระดกขึ้นมาเยอะ นะครับขับไปนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเมื่อยข้อเท้าได้นะครับ ต้องปลาย ปลายด้านบนของรองเท้านะอยู่ตรง ขอบแป้นด้านบนของแป้นเบรกโอเคนะครับโอเคอ่ะตอนนี้ลองปรับเบาะเรียบร้อยนะลองดูอ่ะถ้าปรับเบาะเรียบร้อยแล้ว บางคนนะครับบางคนนะรูปร่างเล็กอ่ะเดี๋ยวเอามือมือซ้ายวางไปข้างล่างนิดหนึ่งอ่ะบางคนรูปร่างเล็กนะบางทีเนี่ยนะครับปรับแล้วเนี่ยนะครับ การมองไปข้างหน้านะครับอาจจะทำให้นะครับ การมองไปลำบากเนื่องจากเนื่องจาก ขอบของพวงมาลัยด้านบนเนี่ยนะครับขอบของพวงมาลัยด้านบนเนี่ยนะบังนะครับบังสายตาเราอ่ะครูจะบอกวิธีการปรับพวงมาลัยนะอ่ะมือซ้ายนะครับมือซ้ายไปจับตรงตัวล็อกนี้ ตัวล็อกนะอ่าเห็นยังเอ่ยอ่ะดึงดึงตัวล็อกลงไปลงแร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 งปลดล็อกแรง แรงแรงอีก แรงแรงอ่าโอเคพอดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่า พวงมาลัยเนี่ยนะจะดันเข้าก็ได้ นะดันออกมาก็ได้เห็นไหมปรับให้ต่ำปรับให้สูงได้หมดเลยเห็นไหมอ่าถ้าถ้าเราปรับพวงมาลัยนะแล้วแล้วสูงนะ อ่าดึงดึงไว้นิดเลยเห็นไหมสูงเนี่ยบางทีอาจจะบังสายตาเรานั้นก็ปรับต่ำลงมาได้ โอเคนะครับอ่าแล้วก็พอถ้าได้ระดับที่ถูกต้องแล้วนะโอเคแล้วก็ขอบด้านล่างของพวงมาลัยไม่ไม่บังหัวเข่าแล้วนะอ่าไม่ติดหัวเข่าแล้วนะก็โอเคก็ล็อกกลับมานะล็อกตัวนี้กลับมาใหม่ ให้สุดเลยนะ โอเคอ่าล็อกให้สุดเลย อ่า อ่าคราวนี้ เมื่อกี้เราปรับเลื่อนเบาะใช่ไหมขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่างเรียบร้อยอ่ะจะมีอีก อย่างหนึ่งก็คือนะครับปรับความสูงต่ำของเบาะโอเคครับเอามือขวานะไปจับไอ้ตัวคานโยกนะที่อยู่ข้างๆเบาะนะคานโยกที่อยู่ด้านบนนะอ่ะลองโยกโยกโยกยกลงซิยกลงเบาะมันก็จะต่ำลงมาเห็นไหมต่ำลงมาเห็นไหม อ่าบางคนนะตัวสูงพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย นะครับ พวงมาลัยนะติดหัวเข่าก็อาจจะปรับลง โอเคนะแต่ถ้าถ้าบางคนตัวเล็กหน่อยรูปร่างเล็กหน่อยถ้าปรับต่ำลงไปเยอะนะครับการมองไปข้างหน้าอาจจะมองยากนะครับก็ปรับ เบาะให้สูงขึ้นอาโยกอ่าเห็นไหมสูงขึ้นมา สูงขึ้นมาโอเคสูงอ่าโอเคนะและและในการปรับนะก็ ให้นะครับสายตาเรานะอยู่ประมาณกลางกลางของกระจกบังลมหน้ากันเนี่ยกลางๆเลยเพราะว่าถ้าสายตาอยู่ประมาณกลางกระจกนะของบังลมหน้าเนี่ยนะ จะทำให้การมองไปได้ไกลมากที่สุดเลยโอเคนะอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือปรับพนักพิงโอเคนะอ่ะปรับพนักพิงนะจะอยู่ด้านอ่าจะดุดด้านล่างลงมาข้างๆข้างๆพนักอ่ะดึงดึงพักเอ็นตัวอ่าอ่าเห็นไหมถ้าอย่างนี้ หลังนะจะเอ็นไปหน่อยนึงนั้นพนักพิงพยายามตั้งให้ตรงให้มากที่สุดอ่าดึงพนักพิงดึงขึ้นมาก่อนนะแต่แต่อย่าอ่าอย่าอย่าดันหลังลงไปแรงๆกับพนักพิงเพราะถ้าดันหลังไปแรงๆติดกับที่พนักพิงนะแล้วเราดึงดึงดึงล็อกนะข้างๆของ ที่เป็นพนักพิงนะจะอาจจะทำให้ ระบบฟันเฟืองเนี่ยเสียเร็วเพราะนั้นวิธีการก็คือต้องเอนตัวขึ้นมาก่อนอ่าลองเอนตัวขึ้นมานะอ่าแล้วดึงถูกต้องครับเอนตัวขึ้นมานะให้อ่าหัวไหล่เราอย่าไปไปดันกับเบาะนะหัวไหล่ต้องออกมาอ่าหัวไหล่กับหลังต้องออกมาอ่าโอเคแล้วดึงดึงดึงตัวนั้นดึงตัวนั้นเลยดึงตัวอ่าตัวอ่าเนี่ยตัวปรับพนักพิงนั่นแหละครับโอเคนะอ่าเราเราปล่อยมือไปอ่าแล้วดันเอนหลังลงมานิดนึงไม่ไม่ต้องดึงนะไม่ต้องดึงอ่าโอเคอ่านี่ตั้งเนี่ยพยายามคือสรุปว่าพยายามตั้ง พนักพิงให้ตรงให้มากที่สุด หลังก็จะได้ตั้งตรงให้มากที่สุดเพราะว่าถ้าขับนานๆแล้วจะได้ไม่ปวดหลังปวดเอวนะพยายามตั้งตั้งตั้งหลังให้ตรงนั่งนั่งให้หลังตรงนะโอเคเอาล่ะนี่คือการปรับพนักพิงนะปรับเบาะปรับระดับพวงมาลัยนะอ่ะคราวนี้ จะมาในเรื่องของการจับพวงมาลัยบ้างแหละ การจับพวงมาลัยนะอ่ะลองลองมือมาจับตรงตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้จะเรียกว่าตำแหน่งเที่ยง ตำแหน่งนี้ถามว่าจับได้ไหมพวงมาลัยจับได้ไหมจับได้จับได้แต่แต่ อยากจะให้จับในกรณีที่เราขับรถช้าๆนะครับขับช้าๆนะครับขับแบบ ในเมืองแบบใช้ความเร็วแบบน้อยมากเลยนะครับรถไม่ได้เร็วมากขับแบบเนี้ย นะครับจับแบบนี้นะถือว่า จับแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายเพราะรถไม่ได้ใช้ความเร็วเท่าไหร่บางทีเราเราจับนะสองมือนะเอาลองจับเก้ากับสามดูอ่าเราจับสองมือแบบนี้ทีจับทั้งวันทีเราอาจจะเมื่อยนะครับก็อาจจะอยู่ในเมืองและรถแล่นกันช้าๆนะหรือรถหยุดเนี่ยเราอาจจะมาจับแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือตำแหน่งเที่ยงนะอ่ะแต่ว่าตำแหน่งเที่ยงไม่แนะนำให้จับในกรณีที่รถใช้ความเร็วสูง เพราะถ้ารถใช้ความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยไปจับตำแหน่งเที่ยงตรงนี้นะอ่ะเราลองจับใหม่ เนี่ยการควบคุมพวงมาลัยจะยากขึ้นถ้าเกิดรถเสียการทรงตัวนะครับเช่นรถอาจจะยางระเบิดหรือรถเสียหลักลื่นไถลเพราะหน้าฝนถนนลื่นเนี่ยการจับแบบเที่ยงเนี่ยจะควบคุมรถยาก นะครับไม่แนะนำให้จับในกรณีที่ใช้ความเร็วสูงอ่ะแต่ถ้าขับในเมืองมันมีอีกอีกวิธีหนึ่งนะอาจจับตำแหน่งขึ้นมาตรงนี้นิดนึงสิบโมงเช้าขึ้นมาอีกนิดนึงครับอ่านี่เขาเรียกว่าสิบโมงเช้ากับบ่ายสอง ถ้าเราขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับ อยากจะควบคุมรถให้ให้มั่นคงนะครับ เพราะการจับพวงมาลัยนะครับ ให้มั่นเนี่ย การจะควบคุมรถถ้าเกิดรถเสียการทรงตัวเนี่ย ก็จะจับแบบนี้จะควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะ พวงมาลัยกับล้อรถเนี่ยสัมพันธ์กันอยู่ นะครับ ถ้าถ้าเรายกตัวอย่างหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายเนี่ยนะครับ นี่คือหมุนพวงมาลัยทางซ้ายใช่ไหมล้อหน้าก็บิดทางซ้ายโอเคหมุนไปพวงมาลัยไปทางขวาล้อหน้าก็บิดไปทางขวา เพราะฉะนั้นการหมุนพวงมาลัยก็คือการหมุนล้อหน้าของรถ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจับพวงมาลัยได้มั่นนะครับรถเสียการทรงตัวเนี่ยก็จะควบคุมรถได้ง่าย อันนี้คือ สิบโมงเช้ากับบ่ายสองนะ จับในกรณีที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ แต่ถ้าขับในเมืองขับแบบไม่ได้ใช้ความเร็วสูง เพราะในเมืองต้องเปิดไฟเลี้ยวบ่อย ใช่ไหมครับ กดแตรก็อาจจะมีบ้างใช่ไหมครับ หรืออาจจะต้องกระพริบไฟนะครับ ก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้จับเก้ากับสามนี่คือจับเก้ากับสามแหละ ใช่ไหมนี่คือจับเก้า เก้ากับสามอ่ะ ดียังไงจับเก้ากับสามอ่ะลองเปิดไฟเลี้ยวดูครับอ่ะอ่ะใช้ใช้นิ้วตีตีขึ้นไปก่อนอ่ะนี่คือผลักขึ้นนี่คือเลี้ยวไหนเอ่ย
เลี้ยวซ้าย
อ่ะถ้าเลี้ยวซ้ายนะอันนี้คือสมมติเราจะเลี้ยวซ้ายนะหรืออาจจะเปลี่ยนช่องทางจราจรไปทางด้านซ้ายนิดหน่อยนะพอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บหมุนพวงมาลัยทางซ้ายเนี่ยถ้าหมุนอย่างนี้นิดเดียวนะ ไฟเลี้ยวไม่ตีกลับอ่ะเอามือเอานิ้วตีกลับมา อ่านี่ก็จะง่ายไหมโดยไม่ให้ยกมืออ่าไหนลองยกมือทั้งมือไปจับตรงนี้สิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่แนะนำ นะครับมือถ้าเป็นมือใหม่ไม่ไม่อยากแนะนำให้เอามือออกไปจากพวงมาลัยนะครับให้มือจับที่พวงมาลัยก่อน นะครับแล้วเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็เอานิ้วตีขึ้นอ่าไหนลองผลักลงเลี้ยวขวาสิครับผลักลงนะอ่าหมุนพวงมาลัยนิดนึงนิดลองนี้นี่คือขยับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลนไปทางขวา ขยับนิดนึงนะพวงมาลัยใช่ไหมอ่ะ ไฟเลี้ยวไม่ตีกลับปิดอ่าเพราะตรงนี้จะเป็นในเรื่องของระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นไหมถ้าจับตำแหน่งนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาง่ายไหมเก้ากับสามง่ายนะครับอันต่อมาคือจับเก้ากับสามง่ายยังไงหลายๆรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยปุ่มตรงด้านนี้กับด้านนี้นะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชัน ปุ่มมัลติฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีประโยชน์คืออะไรอาจจะเปิดปิดบลูทูธเร่งลดเสียง นะครับหลายหลายฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นใช้อะไรใช้นิ้วโป้งอ่าลองสมมติว่าเอานิ้วโป้งลองกดดูฮะปุ่มจะอยู่นี่ง่ายเลยบางบางยี่ห้อปุ่มอาจจะอยู่นี่อาจจะใช้นิ้วโป้งนิ้วโป้งฝั่งนี้ลองกดเล่นๆดูเห็นไหมตรงนี้ก็จะกดง่ายว่าพอจับเก้ากับสามเนี่ยกดปุ่มมัลติฟังก์ชันก็ง่าย นะครับโอเคอันต่อมาแตรนะครับแต่หลายๆรุ่นนะหลายๆรุ่นเนี่ย ถ้ารถที่ไม่มีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะแต่หลายๆรุ่นก็จะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เอานิ้วโป้งกดแตรได้เลยนะปิ้นปิ้นเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยอ่านี่ก็ง่ายจับเก้าสามง่ายไหมง่ายไม่แนะนำเอาลองเอามือออกมากดแตรที่มือทั้งเนี่ยไม่แนะนำให้กด อ่ากดลงกดไปแล้วเนี่ยไม่อ่าไม่แนะนำทำอย่างนี้เพราะถ้าขับมาเร็วๆใช้มือยกมากดแตรเนี่ยบางทีใช้ใช้ใช้แรงเยอะกดแตรไปหน่อย พวงมาลัยอาจจะส่ายได้หรืออาจจะเสียการทรงตัวได้นะครับก็ใช้ใช้นิ้วโป้งกดลงไปที่ปุ่มแตรนะถ้าแตรตรงนี้นะก็กดตรงนี้แต่ของครูนี่อยู่ตรงนี้ทำไงอ่ะก็ยื่นยื่นนิ้วออกมาเยอะๆอ่าหรือหรือโทษทีมือจับตรงนี้มือจับนี่อ่ะเลื่อนมากดเลื่อนเลื่อนมือมานี่อ่าตรงนี้ได้หมด ได้หมดนะแต่แนะนำอยากให้จับมือไว้ที่ตำแหน่งเก้ากับสามไปดีกว่าแล้วก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวกด โอเคอันต่อมาก็คือการกระพริบไฟ กระพริบไฟสูงนะครับจับเก้ากับสามก็กระพริบไฟสูงได้ง่ายโอเคนะอ่ามือ ตัวนี้นะนอกจากจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วนะก็จะเป็นไฟกระพริบไฟสูงก็ได้อ่ะลองกระพริบไฟสูงดึงดึงตัวนี้เข้ามาทีหนึ่งดึงเข้าหาตัวมือจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนอ่ะแล้วใช้นิ้วดึงมาปุ๊บหนึ่งทีอ่ะดึงแล้วปล่อยเลย ปุ๊บดึงเลยปุ๊บอ่ะไฟสีฟ้าตรงนี้ก็จะติดแสดงว่าเราใช้ไฟสูงอ่ะดึงหนึ่งทีมา อ่ะแล้วปล่อยเป็นการส่งสัญญาณไปที่ข้างหน้าบอกกับรถที่กำลังจะออกจากซอยนะหรือรถที่กำลังจะเลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยนะบอกเขาว่าโอเคฉันให้เธอนะฉันให้เธอขับออกจากซอยมาฉันให้เธอเลี้ยวเข้าซอยได้ โดยการกระพริบหนึ่งที นะครับและรถเราก็จะต้องเบรกชะลอให้ช้าลงนะครับด้วยนะเพื่อจะได้เขาก็จะได้เลี้ยวออกมาง่ายๆนะครับจะได้ไม่ไปเฉี่ยวชนกันนะคือกระพริบหนึ่งทีคือให้เขาได้ อ่ะลองดึงตัวใหม่แต่สองทีเลยปุ๊บอ่านี่คือกระพริบสองทีหรือจะสามทีเร็วๆเอาคลิปเร็วๆปุ๊บอ่าเป็นการบอกกับรถที่กำลังจะออกจากซอยหรือรถที่กำลังจะเลี้ยวตัดหน้าบอกว่าอืมฉันฉันจะให้เธอไม่ได้นะเพราะว่าถ้าฉันให้เธอเนี่ยบางทีฉันขับมาเนี่ยรถฉันอาจจะเบรกไม่ทันเพราะบางคนใจร้อนเลี้ยวเลี้ยวตัดเข้าซอยเลี้ยวออกจากซอยมานะครับเราก็ส่งสัญญาณไปสักสองทีเร็วๆนะครับอ่ะลองทำไปสักสองทีปุ๊บอ่าบอกว่าอ้าวฉันไม่ให้นะฉันไม่ให้ฉันจะไปก่อนเป็นการส่งสัญญาณไป นะครับนี่คือกระพริบไฟสูงก็ง่ายโอเคนะอ่ะแล้วแกนตัวนี้ สามารถเปิดไฟก็ได้ง่ายอ่ะมือมาจับตรงปลายอ่ะตอนนี้ตอนนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้นะไปอยู่ตำแหน่งออฟตัวนี้ไฟทุกอย่างปิดหมดอ่ะหมุนไปข้างหน้าคลิกหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยสัญลักษณ์ตัวนี้นะมาอยู่ตรง จุด สีขาวเล็กๆนะอันนี้เขาเรียกไฟหรี่ ไฟหรี่คือไฟแผงหน้าปัดตรงนี้จะติดแต่อาจจะมองยากนิดหนึ่งนะเพราะตอนเนี้ยเป็นเป็นช่วงของกลางวันนะอาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับอ่าไฟหรี่คือไฟอะไรติดบ้างคือไฟแผงหน้าปัดติดนะครับไฟตรงเกียร์ตรงนี้ก็ติดนะไฟดวงข้างหน้าเล็กๆก็ติดนะครับไฟท้ายสีแดงก็ติดเป็นการบอกให้ให้อะไรให้รถข้างหลังเขารู้นะว่าไฟท้ายเราติดขึ้นมานะครับเป็นการเปิดเปิดไฟหรี่เนี่ยใช้ในกรณีของการ เปิดตอนหัวค่ำโพเพเริ่มจะมืด แต่ถ้ามืดแล้วมืดแล้วอ่ะหมุนไปอีกทีนึงเป็นไฟดวงใหญ่นี่คือไฟหน้ารถ เห็นไหมนี่คือไฟหน้ารถนะครับบางคนก็เรียกว่าไฟใหญ่นะครับบางคนก็เรียกไฟต่ำไฟต่ำก็คือไฟหน้ารถที่เขาเปิดตอนกลางคืนนั่นแหละนะครับก็อาจไฟไฟดวงใหญ่หรือไฟต่ำเนี่ยหรือไฟหน้ารถเนี่ยก็จะ เปิดสว่างไปจากหน้ารถเรานะโดยประมาณนะโดยประมาณก็ประมาณสักสิบเมตรสิบห้าเมตรนะครับหรือยี่สิบเมตรประมาณนั้น นะครับ แต่ แต่ รถบางคันอาจจะไฟดวงใหญ่เนี่ยอาจจะ ไปไปได้ไกลกว่านั้นก็ได้นะแต่ถ้าเป็นไฟสูงอ่าโอเคตอนนี้เราเปิดไฟหน้ารถนะอ่าดันไปข้างหน้าดันแกนตัวนี้ไปข้างหน้าปุ๊บ นี่เห็นไหมไฟสีน้ำเงินตัวนี้จะติด นะครับนี่คือไฟสูงนะไฟสูงก็คือ เปิดในกรณีที่ถ้าเราขับอยู่ในตอนกลางคืนนะเราจะเห็นอยากจะเห็นไกลๆนะว่าไกลๆเนี่ยมีหลุมมีบ่อมีท่อมีสิ่งกีดขวางไหมนะครับเป็น ถนนที่ทางโค้งไหมเนี่ยเราเปิดไฟสูงนะแต่จะเปิดไฟสูงได้ก็ตลอดเมื่อไม่มีรถใครสวนมานะเพราะถ้ามีใครสวนมาเราไปเปิดไฟสูงเนี่ยเดี๋ยวไฟจะแยงตาเขานะครับถ้ามีรถสวนมาเราจะไม่เปิดไฟสูงอ่ะพอเปิดปุ๊บไม่มีอะไรแล้วก็เกี่ยวกลับมาอ่าโอเคนะครับหรือดันไปข้างหน้าอีกทีนึงอ่าจะใช้วิธีดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะโอเคอ่ะดันกลับมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะดึงค้างไว้ดึงไฟตรงนั้นค้างเข้าหาตัว ดึงค้างเลยเห็นไหมเนี่ยดึงค้างก็ได้นะครับหลายคนจะนี่ จะนิยมทำแบบนี้ดึงค้างดึงดึงมาใหม่ค้างอ่าค้างปุ๊บ ไฟก็ส่องไปข้างหน้าไกลๆแล้วแต่ถ้าถ้าไม่มีอะไรเราก็ปล่อยลงมานะครับนี่คือการดึงไฟสูงนะโอเคส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องปัดน้ำฝนกับฉีดน้ำโอเคนะสมมติตอนนี้กระจกหน้ารถสกปรกอ่ะดึงตัวนี้เข้าหาตัว ดึงค้างดึงค้างเข้าหาตัวอ่ะนี่ก็จะฉีดด้วยเห็นไหม จะฉีดด้วย <coughs> อ่าแล้วพอปล่อยไปปุ๊บก็จะไปสักทีสองทีก็จะหยุด นี่คือดึงเข้าหาตัวคือฉีดน้ำด้วยแล้วก็ปัดที่ปัดน้ำฝนด้วยโอเคนะอ่ะแต่ถ้าตอนนี้ฝนตกนะครับตกไม่หนักนะมีน้ำฝน เกาะอยู่ที่กระจกหน้ารถเกาะแบบปล่อยๆนะอ่ะตัวนี้ตีขึ้นทีหนึ่ง เห็นไหมอันนี้คือไม่ฉีดน้ำ ตีขึ้นทีหนึ่งแล้วก็จะหยุดเลยไม่ได้ออโต้ อ่ะสมมติว่าอ่ะสักพักหนึ่งมีน้ำฝนเกาะอีกก็ตีขึ้นทีหนึ่ง อ่าฮะนี่ไม่ได้ฉีดน้ำแต่ถ้าฝนตกตลอดเลยแต่แต่ตกเบาก็ผลักลงมาระดับที่หนึ่ง อ่านี่ผลักลงนะระดับที่หนึ่งนะ อ่าระดับที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถตั้งตรงนี้จะมี timer ตรงนี้ได้ถ้ารถรุ่นนี้นะจะมี timer ตั้งเวลาในระดับที่หนึ่งได้ตั้งแต่สองวินะโดยประมาณตั้งแต่สองวิถึงแปดวินี่คือระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองเอาผลักลงมาอีกทีหนึ่ง อ่าถ้าระดับที่สองตั้ง timer ไม่ได้จะขึ้นลงขึ้นลงตลอดนี่คือฝนจะตกหนักขึ้นมานิดนึงอ่ะผลักลงมาอีกทีระดับที่สาม อ่านี่ก็คือสามระดับอ่ะโอเคนะปิดครับสามทีหนึ่งสองอีกทีหนึ่ง อ่านี่คือปิดนี่คือฝั่งนี้คือจะเป็นในเรื่องของการฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกหน้ารถแล้วก็ปัดที่ปัดน้ำฝนแกนฝั่งนี้ก็เป็นระบบไฟทั้งหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวด้วยไฟสูงด้วยนะครับไฟหน้ารถด้วยไฟหรี่ด้วยหมดเลยนะโอเคอ่ะคราวนี้ มาในเรื่องของการ หมุนพวงมาลัยแล้วนะครับอ่ะจะหมุนพวงมาลัยนะอ่ะมือจับที่ พวงมาลัยนะก็อยากแนะนำว่าให้จับตำแหน่งเก้ากับสามไปก่อนตอนจับนะให้จับตำแหน่งเก้ากับสามไปก่อนแต่เวลาหมุนนะ น้องหนิงนะจะหมุน ยังไงไปก่อนก็ได้นะครับให้เราหมุนแบบง่ายๆเอาไว้ก่อนแต่เวลาหมุนพวงมาลัยต้องมองหน้ารถไว้นะครับมองหน้ารถเพราะอันตรายอยู่ข้างหน้านะครับแต่ในการหมุนเนี่ยครูอยากจะให้หมุนแบบลักษณะแบบนี้ แล้วมือจับเก้ากับสามนะคือไม่หงายมืออ่าไหนลองเอามือขวาไปหงายแต่อ่าอย่างเงี้ยยังไม่อยากแนะนำให้ทำเพราะการหงายมือเอาลองหงายดูใหม่เพราะถ้าหงายมือปุ๊บด้วยความที่เป็นมือใหม่ควบคุมน้ำหนักในการเลี้ยวยังไม่ไม่แม่น งานหงายอย่างนี้แล้วเราไปหมุนพวงมาลัยแรงๆปุ๊บรถอาจจะเหวี่ยงและจะ control ควบคุมรถยาก นะครับก็ไม่แนะนำที่จะให้ จับแบบนี้นะโอเคให้จับแบบนี้เก้ากับอะไรสามโอเคนะเดี๋ยวลองหมุนดูนะอันนี้คือพวงมาลัยตรงนะครับพวงมาลัยตรง ล้อรถก็ไม่ได้ตรงเสมอไป พวงมาลัยตรงก็จริงล้ออาจจะเอียงซ้ายไปก็ได้พวงมาลัยตรงล้ออาจจะเอียงขวาก็ได้นะครับนี่เขาเรียกว่าพวงมาลัยตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะหมุนอยากจะให้น้องหนิง ดูก่อนว่ารถคันนี้สามารถหมุนพวงมาลัยได้ซ้ายสุดหรือขวาสุดได้ประมาณเท่าไหร่โอเคนะอันนี้พวงมาลัยตรงนะเปรียบเทียบพวงนี้ตอนนี้พวงมาลัยตรงล้อตรงไปก่อน อ่ะลองหมุนซ้ายครับหนึ่งรอบที่อ่ะหมุนอ่ะจะเลี้ยวซ้ายดันมือซ้ายลงอ่ะแล้วก็ออกมาจับตรงเก้ากับสามได้อ่ะนี่คือเลี้ยวหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่ หนึ่งรอบอ่ะหมุนต่อหมุนต่ออ่ะหมุนต่อปุ๊บ สุดไหมสุดนะมะเพราะนั้นจะเห็นว่าหนึ่งรอบครึ่งกับอีกนิดนึง นี่คือสุดพวงมาลัย นะครับหนึ่งรอบครึ่งกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหมุนทางซ้ายไปหนึ่งรอบครึ่งนะ เราต้องคืนกลับ การคืนกลับเนี่ยอยากให้นับแบบนี้ถ้าคืนกลับมาอ่ะเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมอ่ะคืนขวาครับปุ๊บคืนกลับมานี่หน้าพวงมาลัยหงายมาจะเรียกว่าหน้าพวงมาลัยมาหงายมาครั้งที่หนึ่ง เวลาคืนกลับให้ พวงมาลัยตรงล้อตรงนะหน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาสองครั้งอ่ะเมื่อกี้หงายมาครั้งหนึ่งนะอ่ะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อ่านี่หน้าพวงมาลัยหงายไปกลับมากี่ครั้ง
สอง
สองครั้งก็พวงมาลัยตรงล้อก็จะตรง ลองดูทางขวาดูนะว่าหมุนไปทางขวาได้กี่รอบอ่าหมุนขวาครับหมุนนะอ่าหมุนปุ๊บนี่คือเท่าไหร่หนึ่งรอบอ่าหมุนต่อ นี่คือรอบครึ่งเลยนะรอบครึ่งนะอ่าหมุนสุดอ่านี่สุดแล้วเห็นไหมก็โดยประมาณนะครับหนึ่งรอบครึ่งอ่ามือจับเก้ากับสามสลับมืออ่าไม่สลับกันทุกทีแม่ลองดูอ่ามือข้างนี้ไปไว้ตรงนู้น อ่ามืออ่าโอเคนี่คือหมุนไปสมมตินะหมุนขวาไปเนี่ยสุดเลยปุ๊บเนี่ยรอบครึ่งใช่ไหมตีรอบครึ่งกว่าๆอ่ะแต่แต่พอจะคืนกลับก็ต้องเมื่อกี้หมุนขวาต้องคืนด้านไหนเอ่ย
ซ้าย
คืนกลับมาให้หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาสองครั้งอ่ะลองดูหงายมาครั้งที่หนึ่งนะอ่าหมุนต่อ อ่านี่หน้าพวงมาลัยหงายขึ้นมาสองครั้งก็คือพวงมาลัยตรงล้อรถก็จะ
ตรง
ตรงถ้าบางทีนะขับรถอยู่เอ๊ะหมุนพวงมาลัยแล้วหลงพวงมาลัยนะครับพอหลงพวงมาลัยเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องคืนกลับมาทางซ้ายหรือทางขวานะครับถ้าหมุนแล้วนะครับจบอย่างนี้นะจบอย่างนี้ก่อนและหน้ารถ ยังเอียงไปทางขวาอยู่แสดงว่ายังขาดอยู่อีกหนึ่งรอบนะครับก็ต้องหมุนซ้ายกลับมาหนึ่งรอบต้องให้จบแบบนี้ นะครับโอเคนะนี่คือ การจะ เรียนรู้ว่า วงรอบของพวงมาลัยนะครับของรถคันนี้นะ หมุนซ้ายสุดขวาสุดได้เท่าไหร่แต่โดยส่วนมากรถทั่วๆไปอ่ะก็จะประมาณหนึ่งรอบครึ่ง แต่แต่ถ้าเป็นรถกระบะนะรถคันนี้เป็นรถเก๋งถ้าเป็นรถกระบะเนี่ย รอบของพวงมาลัยเนี่ยจะหมุนได้ ไม่ว่าจะทางซ้ายหรือทางขวานะเกือบสองรอบ เพราะอะไรครับเพราะว่ารถกระบะช่วงรถยาวเพราะนั้นวงรอบ นะครับในการหมุนไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะวงรอบจะต้องได้เยอะกว่าเพื่อจะได้กลับรถหรือเวลาเลี้ยวเนี่ยจะได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ารถช่วงยาว วงรอบของการหมุนซ้ายหมุนขวาจะเยอะกว่าประมาณเกือบสองรอบโอเคนะครับอ่ะนี่คือ อ่าละพวงมาลัยตรงนะล้อตรงนะโอเคอ่าครูบอกว่าอ่ะหมุนซ้ายนะครับอ่ะหมุนซ้ายนะหมุนอ่าหมุนซ้ายปุ๊บอ่าหนึ่งรอบนะขึ้นกลับ อ่าโอเคนะตอนนี้รถยังไม่เคลื่อนตัวนะครับตาเรามองพวงมาลัยได้อ่ะหมุนขวาหนึ่งรอบ โอเคคืนพวงมาลัยกลับ โอเคนะนี่รถไม่ได้เคลื่อนตัวแต่พอรถเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับตาเราจะไม่มองพวงมาลัยแล้วตาต้องมองไปที่หน้ารถนะครับมือหมุนพวงมาลัยยังไงไปก่อนก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกไม่อยากให้หงายมือหมุนหมุนมือจะเป็นอยู่ตำแหน่งไหนก่อนก็ได้แต่พอเมื่อคืนกลับมาปุ๊บให้คืนกลับมาจบแบบนี้ให้นิ้วโป้งอยู่ประมาณแกนตรงนี้ นะแกนตรงนี้คืออะไร เก้าโมงเช้านิ้วโป้งอยู่ประมาณตรงนี้คืออะไรบ่ายสามโมงให้จบแบบนี้จบนี้คือ พวงมาลัยตรงนะครับพวงมาลัยพวงพวงมาลัยตรงปุ๊บถ้ารถไปตรงแล้วก็แสดงว่าล้อก็ตรงด้วยแต่ถ้าพวงมาลัยตรงปุ๊บรถยังเอียงอยู่ก็ต้อง ทำให้ ล้อกลับมาตรงนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะเริ่มขับกันนะอ้าวโอเคตอนนี้ เกียร์ออโต้นะอ่ะก่อนจะเปลี่ยนเกียร์นะเหยียบเบรกลงไปก่อนเท้าขวาเหยียบไปสักครึ่งนึงไม่ต้องแน่นมากโอเคตอนนี้เกียร์ P P ก็คือ park นะอ่าแล้วก็ ดันลงมาครับเป็นเกียร์ D drive อ่ะเข้าเกียร์อะไรดูจากตรงนี้นะครับตอนนี้ไฟไฟด้านหน้าเปิดอยู่นะอ่ะหมุนตัวนี้กลับลงมาเป็น off อ่าโอเคนะตอนนี้ ตำแหน่งเกียร์อะไรเอ่ย D นะ D ก็คือ drive เกียร์ D ขับไปด้านไหนได้หมดเลยโอเคนะลองปล่อยเบรกช้าๆโอเคนะลองจะขับดูแล้วนะเอาปล่อยเบรกขึ้นมา โอเคแล้วสายตามองไปข้างหน้า โอเคนะครับอ่ะไปครับลองปล่อยดูนะครูจะให้ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะตอนนี้ข้างหน้ามีน้ำอยู่นะอ่ะให้มองกระจกขวาครับกระจกขวานะมีใครไหม อ่ะมีรถมากำลังนะอ่ะตอนนี้มองไปข้างหน้านิดนึง นะครับโอเคมองกระจกขวามีใครไหมเอ่ยเปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง อ่ะมองกระจกขวามีใครไหมครับกระจกขวาไม่มีใครนะอ่ะมือก็ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมถ้าเราจะให้รถนะครับเคลื่อนตัวไปทางขวาหรือทางซ้ายเล็กน้อยนะเพราะนั้นมือก็ยังอยู่ตำแหน่งเหมือนเดิมเก้ากับสามมือมือจะไม่ยกเปลี่ยนไปจากตำแหน่งเดิมนะโอเคอ่ะโอเคแล้วมองไปข้างหน้าโอเคนะ อ่ะคราวนี้ ก็ให้ให้รถอยู่เลนที่สองเลนนี้ก่อนนะแต่จริงๆแล้วการเลี้ยวซ้ายเนี่ยรถเราต้องอยู่เลนซ้ายเวลาเลี้ยวนะโดยส่วนมากแล้วจะเลี้ยวซ้ายรถต้องอยู่เลนซ้ายแต่ในบางถนนบางถนนเนี่ยเลนขวาก็เลี้ยวซ้ายได้ต้องดูที่ลูกศรที่พื้นนะว่าเลนขวาเลี้ยวได้หรือไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ต้องเลี้ยวอยู่เลนนี้ก่อนนะเลนที่สองก่อนเพราะมีนะโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น โอเคเวลาเลี้ยวนะให้หัวมุมของกระจกตรงนี้นะเนี่ยหัวมุมของกระจกในด้านล่างนะชี้ทะแยงไปที่หัวมุมฟุตบาทหรือหัวมุมด้านบนนะด้านบนที่เราจะเลี้ยวออกไปอ่ะโอเคนะอ่ะอ่ะปล่อยเบรกครับ โอเคนะอ่ะหมุนพวงมาลัยก่อนอ้าวปล่อยรถไหลช้าๆอ่ะหมุนครับหมุนหมุนอ่ะหมุนอ่ะยังไม่ต้องไปเน้นมองพวงมาลัยนะแล้วก็พอหมุนแล้วมองหน้ารถถ้าเห็นหน้ารถจะข้ามไปอยู่เลนฝั่งตรงข้ามก็ต้องหมุนพวงมาลัยเพิ่มอ่ะหมุนเพิ่ม โอเคพอหน้ารถเข้ามาในเลนแล้วคืนกลับอ่าคืนกลับครับค่อยๆไหลไปอ่า นี่คือการเลี้ยวซ้ายนะอ่าลองเลี้ยวซ้ายดูครับ